รถเข้าใหม่ รีโว่ สองจุดสี่ Entry Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใครตามหาสีดำอยู่คันนี้ จัดมาให้แบบสีดำเดิมโรงงานสวยๆกันเลยค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะ คันนี้ สี่แสนแปดพัน บาทค่ะ ลูกค้าได้โฉมหน้าหมูป่านะคะ ล้อเดิมโรงงานยางใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะลูกค้า ให้ดูความสวยของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ใครตามหาสีดำนะคะ นานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ แล้วก็คันนี้รถสวยมากค่ะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ลูกค้า ออกได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ถ้าสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถโทรตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะลูกค้ารับประกันไมล์แท้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ของเราขายรถเดิมเกรด เอ ค่ะ ตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วมเอามาคืนได้เลยค่ะ เรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะสำหรับเงื่อนไขการออกรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอายุ ยี่สิบ ปีก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ อายุงานค่ะลูกค้า พนักงานเงินเดือนนะคะ สี่ เดือน หก เดือนก็ออกได้ ถ้าเกิดว่ามีประวัตินะคะ ผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะ บ้านรถบัตรเครดิต ธกสออมสิน อีออน เฟิร์สช้อย ผ่อนเกิน หนึ่ง ปีผ่อนตรงนะคะ ทำงาน สี่ เดือน หก เดือนก็สามารถออกได้นะคะ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าใครเพิ่งทำงานได้ สี่ เดือน หก เดือน ขอฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ หมื่นสองพัน นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์จะผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ ก็ทักมาปรึกษาเงินดาวน์ยอดผ่อนรายละเอียดได้เลยนะคะ แต่ใครที่ไม่มีประวัติการผ่อนอะไรเลยนะ ลูกค้าขออายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นนะคะ ไม่เคยผ่อนอะไรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรบ้านรถธกสออมสินซิงเกอร์มอเตอร์ไซค์นะคะ ถ้าลูกค้าไม่มีประวัติอายุงานต้องครบ หนึ่ง ปีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชาวสวนนะคะ ชาวสวนนะคะ มีสวน ห้า ไร่ก็สามารถออกได้แล้วนะคะ สวนยางสวนปาล์ม สวนทุเรียนขอ สาม ไร่นะลูกค้านะ สวนทุเรียน สาม ไร่ก็พอแล้วนะคะ สนใจก็สามารถทักมาคุยทักมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนเบื้องต้นนะคะว่าอาชีพแบบนี้นะคะ สามารถออกรถคันนี้ได้ไหมนะคะ ดาวเท่าไหร่ให้คำนวณเงินดาวยอดผ่อนก่อนได้นะคะ ก่อนตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในในส่วนของรอบตัวรถกันนะคะ ลูกค้าซูมให้ดูได้ทุกจุดเลยค่ะ ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า สีดำรอบคันค่ะ ร่องรอยการใช้งานแทบหาไม่เจอเลยลูกค้าหาตำหนิแทบไม่เจอเลยนะคะ รถสวยมากค่ะสำหรับรถกระบะของเราจะเติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะคะ เดี๋ยวให้ดูใต้ซุ้มล้อกันก่อนเลยค่ะ ให้ดูความใหม่ของรถนะลูกค้ารถของเรานะคะ ไม่ได้ซื้อมาขายไปนะคะ เราล้างสปาให้อย่างสวยนะคะ ตรวจเช็ครถทำรถก่อนปล่อย หัวน็อตใต้ซุ้มล้อก็เดิมๆนะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้า ถือว่ารถสวยเลยนะคะ ลูกค้าใครได้ไปนะคะ สีดำเป็นสีที่หายากมากๆนะคะ กว่าจะได้มาสักคันหนึ่งบางคนหามานานมากแล้วนะคะ ว่าแคปสีดำเข้าบ้างไหมบอกเลยว่านะคะ เข้ามาแล้วนะคะ นานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งใครสนใจก็ รีบทักแชทได้เลยนะคะ สภาพรถลูกค้าดูนะแม็กไลเนอร์อะไรก็คือสภาพดีอยู่เลยนะคะ ไฟอะไรเราก็ test ให้หมดแล้วนะคะ ให้ดูช่วงล่างกันก่อนเลยค่ะ ช่วงล่างเดิมนะคะล้อสแปร์ก็มีมาให้ครบนะคะ ลูกค้า นี่จ้า เอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ สามารถมาออกรถคันนี้ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ ลูกค้า โดยรวมรอบคันลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าได้รถเดิมเกรด เอ แน่นอนนะคะ ร่องรอยตำตำหนิก็คือแทบหาไม่เจอเลยจริงๆค่ะ รถสวยมากนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ของเราผ่านการตรวจเช็คโดยทีมช่างมืออาชีพค่ะ ลูกค้าเรามีนะคะ ในส่วนของ นะคะลิฟต์สามตัวตั้งศูนย์ถ่วงล้อเองนะคะ และที่สำคัญรถคันนี้ลูกค้าดูได้เลยค่ะ ร่องรอยการใช้งานแทบหาไม่เจอเลยนะคะ ก็คือได้รถสวยแน่นอนค่ะสี่สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ เหนือออกตกใต้สามารถมาออกรถกับเราได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า นี่จ้า ไม่ว่าจะเป็นสีด้านข้างนะคะ ล้อนะคะ ก็ได้ล้อเดิมโรงงานค่ะ ยางใหม่นะคะ สภาพใช้งานได้ดีอยู่ ออกรถเดือนนี้ลูกค้าดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ โปรขับฟรี สาม เดือนค่ะ วิ่งยาวๆไปเลยนะคะ ค่อยผ่อนอีกที มีนาปีหน้านะคะ โปรขับฟรี สาม เดือนนะคะ เข้าเงื่อนไขธนาคารไหนเราก็พาไปธนาคารนั้นนะลูกค้านะ นี่เลยจ้า อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะ กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ เรามีทั้งหมด สี่ สาขาด้วยกันค่ะลูกค้า นะคะ นี่เลยจ้า มาดูนะคะ ตามน้องเอเบื้องต้นเลยนะคะ ภายในรถนะคะ มีชนมาพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือเปล่านะคะ ใครดูรถไม่เป็นก็ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอจะดึงให้ดูนะคะ เป็นจุดๆไปนะคะ มาที่ด้านขวากันก่อนเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ นี่เลยจ้ะ ต้องประกบเดิมแบบนี้นะคะ ใครดูรถไม่เป็นก็ดูตามกันไปได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีทีมงานช่าง ก็สามารถพาช่างเข้ามาดูรถได้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันรอบคันนะคะ ว่ารถเดิมไหมนะคะ เม็ดอาร์คดูกลมตามที่เห็นเลยค่ะ ลูกค้าสภาพเดิมนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วม มาแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้จ้า นี่ค่ะ เรียงตัวกลมสวยเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ใครดูรถไม่เป็นก็พาช่างมาได้นะคะอยู่ไกลๆดูออนไลน์มาก็ถ้ามีใครดูรถเป็นก็พามาได้เลยนะจ๊ะ ของเราก็คือเน้นขายรถสวยคุณภาพอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆก็มีมาให้ครบค่ะลูกค้า แคปเปิดกว้างนะคะ หัวน็อต แผงประตูนะคะต้องไม่มีรอยขยับนะคะเกลียวน็อตไม่แตกค่ะลูกค้าต้องหัวน็อตแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะถ้าเปลี่ยนมาก็คือไม่ผ่านนะรถคันนั้นของเราไม่ไม่เน้นรถที่ว่าเปลี่ยนกระโปรงหรือฝากระโปรงมานะคะหรือว่าฝาประตูก็เน้นรถเดิมอยู่แล้วค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราจะไปฝั่งด้านซ้ายกันต่อนะคะไปดูตามๆพร้อมๆกันเลยว่า รถคันนี้จะสวยทุกบานทุกด้านหรือเปล่านะคะ คือดึงดูได้หมดเลยนะคะ เข้าใหม่มาก็คือแบบนี้เลยตรงปกแน่นอนใครที่อยู่ไกลๆนะคะสบายใจได้รถของเรารับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ นี่ดึงดูได้เลยนะคะลูกค้ารถเพิ่งเข้ามันจะดึงยากนิดนึงนะคะ นี่ฝั่งด้านซ้ายนะลูกค้า เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยนะคะประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานนะคะ ส่วนโค้งนะคะต้องตรงกันแบบนี้นะคะประกบเดิมโรงงานถ้าเกิดรถที่พลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะจะบิดเบี้ยวไม่ได้ตรงสวยแบบนี้นะคะ ดูกันได้เลยจ้า ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลูกค้ารถคันนี้นะคะ หัวน็อตนะคะประตูด้านซ้ายค่ะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ด้านหลังอันนี้เบาะเราเอาไป ซักให้อยู่นะคะลูกค้า หัวน็อตด้านขวาก็เดิมๆค่ะ นี่นะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะด้านหลังนั่งได้เยอะนะคะลูกค้า พื้นด้านล่างนะคะลูกค้าไม่มีรอยเปื่อยนะคะถ้ารถพลิกคว่ำน้ำท่วมมาจะมีรอยเปื่อยของเราก็คือไม่มีนะคะสภาพเดิมๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เบาะนะคะคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะลูกค้าเบาะผ้าไม่มีรอยขาดรอยเย็บนะคะ นี่เลยจ้า กว้างขวางเลยนะคะขึ้นลงได้สองทิศทางค่ะครอบครัวตัวใหญ่ตัวเล็กก็คือสะดวกสบายนะคะพวงมาลัยสามก้านเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีด หน้าจอทัชสกรีนนะลูกค้าแอร์ manual ค่ะสำหรับแอร์เราก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านไม่มีรอยเจิมนะลูกค้า นี่ค่ะกล่อง cool box นะคะเก็บของเย็นระหว่างการเดินทางนะคะก็ใส่ไว้ในนี้เลย ช่องเก็บเอกสารนะคะ นี่เลยจ้า สวยๆกันเลยค่ะ อ่ะต่อกันเลยจ้าลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ สำหรับน้ำมันนะคะเติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ใครสนใจก็โทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะลูกค้า โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ นี่นะคะความสวยของตัวรถของเราเป็นโชว์รูมใหญ่นะคะลูกค้าได้มาตรฐานแน่นอนสี่สาขาทั่วประเทศนะคะมีให้เลือกทุกสีสีขาวนะคะ สีขาวสีดำสีบอลนะคะใครตามหาแคป สองจุดสี่ นะคะ Z Edition มีหลายคันเลยนะคะสามารถปรึกษาเข้ามาได้นะคะออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะชาวสวนจะ ชาวสวนเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูนะคะค้าขายออกได้หมดทุกอาชีพค่ะปรึกษาเอกสารเบื้องต้นก็โทรตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะเดี๋ยวเราไปต่อห้องเครื่องกันค่ะ มาเลยจ้าสำหรับห้องเครื่องรถคันนี้นะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของหัวน็อตและจุดต่างๆนะคะจุดสำคัญสำคัญของตัวรถนะคะว่ารถเดิมหรือมีหัวน็อตรอยขยับมาบ้างไหมนะคะตามมาดูกันได้เลยค่ะลูกค้านะคะ ที่สำคัญเลยหลักๆนะคะน็อตสามตัวด้านหน้านะคะแผงด้านหน้าสามตัวนี้นะคะถ้ารถที่โดนมาเปลี่ยนมาหัวน็อตต้องโดนขยับนะคะแต่ของเราก็คือรถไม่มี ไม่โดนขยับนะคะลูกค้าเกลียวเดิมโรงงานค่ะ นะคะหัวน็อตแผงด้านหน้าเดิมๆมั่นใจได้นะคะในส่วนของคานก็เหมือนกันค่ะลูกค้าหัวน็อตคานด้านหน้าไม่มีรอยขยับค่ะเกลียวน็อตไม่แตกนะรหัสคาน อาร์ แอล ก็ยังอยู่ครบนะคะสภาพสวยเดิมเลยค่ะลูกค้าใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะนี่จ้า ของเหลวถ่ายให้เรียบร้อยนะลูกค้านะน้ำมันเครื่องอะไร ถ่ายให้เรียบร้อยก็คือวิ่งยาวๆได้เลยนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะลูกค้า สองปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ แบตเตอรี่ก็เช็คให้เรียบร้อยนะคะแผ่นเพจ หมุดต้องไม่มีรอยแกะรอยงัดนะคะไม่มีการตอกซ้ำนะคะ หัวน็อตแก้มด้านขวานะคะลูกค้าดูได้เลยค่ะหัวน็อตฝากระโปรงนะคะต้องไม่มีรอยขยับนะคะทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะลูกค้านี่ค่ะ เลยจ้าตามกันต่อเลยค่ะลูกค้า ไล่มาเรื่อยๆนะคะลูกค้าแก้มด้านซ้ายค่ะหัวน็อตนะคะเดิมๆฝากระโปรงเดิมนะคะไม่มีรอยขยับเกลียวน็อตไม่แตกนะคะ นี่ค่ะฝากระโปรงเดิมนะคะลูกค้าแผ่นกันความร้อนก็สภาพดีนะคะไม่ได้เสื่อมสภาพแต่อย่างใดฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะลูกค้าเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หนึ่งครั้งก่อนออกนะคะออกไปแล้วก็สามารถเอากลับมาถ่ายฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนะคะสามารถโทรตรงได้เลยค่ะโทรมานัดคิวก่อนได้หนึ่งวันนะคะศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หกนะคะสภาพห้องเครื่องคือใหม่กิ๊กค่ะทุกคนไม่มีสนงสนิมเลยนะคะสามารถซูมให้ดูได้ทุกจุดนะคะ ห้องเครื่องสวยมากนะคะ หัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับค่ะ แบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยแล้ว คือซูมใกล้ๆ ลูกค้าจะเห็นถึงความใหม่ของห้องเครื่องนะคะ ไม่มีสนิมเลยเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะทุกคน แบบนี้คือไม่ได้จอดตากแดดเลยนะคะ จอดไว้ในโรงเป็นอย่างดี ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน บาทถือว่าถูกมากนะคะ รถใช้งานมาน้อยนะคะ มือเดียวป้ายแดงนะคะ รับประกันหลังการขายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถจับจองออนไลน์โทรเข้าบริษัทนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วไทยค่ะ นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ให้ดูห้องเครื่องกันไปแล้วนะคะ สนใจก็อย่าลืมรีบยกหูได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถมาออกรถคันนี้ได้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะคะ เตรียมเอกสารให้ครบถ้าไม่สะดวกมาเราจะให้เจ้าหน้าที่ธนาคารไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะลูกค้านะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลในส่วนของตัวรถกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้ารถไม่สวยไม่ตรงปกนะ สัญญาไม่เกิดค่ะลูกค้า เอารถไปส่งมอบถึงบ้าน ถ้าเกิดว่ารถคันนี้ไม่สวยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเซ็นรับนะคะ สัญญาไม่เกิดนะคะ สามารถเปลี่ยนคันได้ แต่ถ้าไม่ถูกใจคันไหนเลยก็สามารถยกเลิกนะคะ คืนเงินมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ ไม่ได้ยึดมัดจำ เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังมองๆนะคะ ในส่วนของกระบะแคปอยู่นะคะ เรามีให้เลือกหลายสี สามารถโทรตรงมาก่อนได้เลยนะคะ ปรึกษาก่อนเงินดาวเท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่นะคะ ลูกค้า ดอกเบี้ยเริ่มต้นสำหรับลูกค้าที่มีประวัตินะคะ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ประวัติดีโปรขับฟรี สาม เดือนนะคะ ออกรถเดือนนี้ไปผ่อนอีกทีหนึ่งมีนาปีหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ ขับฟรียาวๆไปเลย สาม เดือนนะคะ พาครอบครัวเที่ยวปีใหม่กันก่อนนะคะ แล้วค่อยมาผ่อนทีหลังจ้านะคะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะลูกค้า สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ รีโว่ สองจุดสี่ นะคะ Z Edition นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สี่แสนแปดพัน บาท ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ โทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เซลล์เอ เสรีไทยรถสวย ถ้ายังไม่หลับรับทุกสายนะลูกค้า ปรึกษาเงินดาวยอดผ่อนกันเข้ามาก่อนนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าโอเคเราค่อยทำจองนะคะ เงื่อนไขการจัด ธนาคารไหนเราก็จะดูจากประวัติเครดิตผู้ซื้อเป็นเกณฑ์นะคะ ว่ามีประวัติการผ่อนหรือไม่นะคะ เข้าเงื่อนไขธนาคารไหน น้องเอก็จะส่งเจ้าหน้าที่ธนาคารนั้นนะคะ ไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านค่ะลูกค้านะคะ เอกสารครบนะคะ สามสี่ วันอนุมัติถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ น้องเอมีบริการส่งรถให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลังเลในการตัดสินใจนะคะ อยากจะได้รถมือสองคุณภาพเกรด เอ นะคะ ไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ โทรหาเซลล์เอ เสรีไทยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ถ้ายังไม่หลับ รับทุกสายนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ